สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ผมลุงนัทนะครับ Uncle นัทช่องขี้เกียจก็ผอมได้ทำ content เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ ดูแลร่างกายการลดน้ำหนัก แล้วก็กินอย่างไรให้สุขภาพแข็งแรงครับ ปัจจุบันทำ TikTok มาได้ หนึ่ง เดือนแล้วครับ มีผู้ติดตามสูงเกิน หนึ่งพัน คนแล้วครับ แถมยอดวิวในบางคลิปมีคนดูสูงถึง สองหมื่น กว่าคนครับ ซึ่งความสำเร็จทั้งหมดนี้นะครับได้มาจากการเรียนออนไลน์กับทางโค้ชลีน่าการสอนทำ TikTok นั่นเองครับ โดยผมเริ่มต้นจากไม่เป็นอะไรเลยนะครับ แล้วใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง เดือนนะครับ มีผู้ติดตามสูงเกิน หนึ่งพัน คน แล้วก็คลิปบางคลิปก็ติดกระแสไปแล้วนั่นเองครับ โดยรายละเอียดในการสอนของโค้ชลีน่าเริ่มตั้งแต่สอนคิด content สอนทำหน้าปก สอนตั้งแต่ต้นจนจบเป็นคลิปเลยครับสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นทำ TikTok โดยไม่เสียเวลา กับการลองผิดลองถูกเหมือนผมในช่วงแรก ผมแนะนำให้มาเรียนกับโค้ชลีน่าเพราะสอนเข้าใจง่าย ช่วยวิเคราะห์ประเมินคลิปที่เราทำว่าต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมครับ และทำให้เราประสบความสำเร็จนั่นเองจนคลิปติดเป็นกระแสเหมือนผมครับผม ปัจจุบันโลกทางออนไลน์เริ่มมีบทบาทมากขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ผมแนะนำว่าเลือกโค้ชลีน่าจังครับ รับรองไม่ผิดหวังและคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปนั่นเองครับ สวัสดีครับ